บอกเจิมให้มันสกปรกอย่างนั้นก็งองก็แง่ง เห็ดแม่งงองแง่งใส่เห็ดหยังก็เห็ดมาให้ดีๆแล้วรถ เจิมต้องใช้งานให้มันเป็นประโยชน์ก็เทศเรื่องเจิมให้ฟัง เจิมนี่มันมาจากศาสนาพราหมณ์ พวกลัทธิพราหมณ์นี่แต่งคัมภีร์เจิมขึ้นมาอยากกินเงินชาวบ้าน ผู้ใดขึ้นเฮือนใหม่ต้องให้ให้พราหมณ์นี่ถือว่าเป็นตัวแทนของพระพรหมให้ไปนอนที่บ้าน หนึ่งคืนซะก่อนแล้วเป็นสิริมงคลให้เพิ่นนอนเฮือนแล้วก็ถวายเงินให้เพิ่น บางทีผัวเมียสิเอากันใหม่ๆให้พราหมณ์เจิม เจิมมาเป็นเจิมซื่อๆให้ไปนอนนำผลมันสิจิบหายหันบาทนี่มันสิเจิมเลิกโทษแต่เจิมแนวนั้น ในที่สุดเราจึงเห็นหนังอินเดียเห็นบนหน้าผากเขาแต้ม เขาเรียกว่าดีโลกนั่นนะพราหมณ์เจิม มันแต่งงานกันหลายคู่โพดมือหนึ่งมันว่าไปนอน คู่ละคืนละคืนเนี่ยบ่ได้นอนวัดเจ้าของก็เลยเอามือแต้มหน้าผากเอา นั่นเรียกว่าเจิมคือดีโลก ทีนี้ขึ้นบ้านใหม่มันหลายบ้านจะไปนอนบ้านนี่ก็คืนหนึ่งเฮือนนั่นก็คืนหนึ่งเฮือนนั่นก็คืนหนึ่งพราหมณ์มันขี่ข้านบ้านนี่ ขี่ข้านก็เลยเอาแนวทามือนี่ลูบลูบนี่กูนอนแล้วเด้อกูใส่แล้วสกปรกแล้วไป เฮือนนั่นก็ลูบลูบ ประเทศไทย พระสงฆ์ไทยไปเรียนคัมภีร์พระเวทแบบหากินแบบพราหมณ์ ไปเปิดพระไตรปิฎก สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก หน้า สี่สิบห้า เล่มจนตาย ยังไม่พบพระพุทธเจ้าสอนคัมภีร์เจิม แต่ก็ไปเอากับพราหมณ์เจิมนั่นแปลว่าใส่ มีเฮือนใหม่ให้พราหมณ์ใส่ มีรถใหม่ให้พราหมณ์ใส่จะขึ้น พราหมณ์มันขี่ข้านใส่มันเฮือนใหม่หลายคนผมมันก็ลูบเอาบัด เลยเอิ้นว่าเจิม อาตมาก็เลยบอก นายวรพจน์เนี่ยคือเสียตองนี่ว่าเจิมมันต้องเอามาขุด ซื้อรถขุดก็เอามาขุดให้วัดมือหนึ่งจึงเป็นเจิมว่าซั่น เออเจิมอยู่สิมันได้ประโยชน์เว้ยนะ แกซื้อรถใหม่ๆคันไหนแกก็เอาใส่เทรลเลอร์มาจากบริษัทมาลงวัดให้อาตมาเจิม เจิมก็ขึ้นขับรถแล้วข่อยข่อยแห้งขับเป็นวัตถุรถ จ้วงรถแล้ว พอเราจ้วงเสร็จแกก็ให้คนของแกเนี่ยมาขับ สะสองลูกแปดปี ขอบเจิมได้หันได้น้ำย้อนเจิม เจิมรถเสียตองไปสี่ห้าคันได้สะแปดลูก